ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไอ้ป๋อเลยสายไสยศาสตร์ ไอ้อ้อมไม่ยิ้มอ่ะพี่เปิ้ลก็ถ่ายอยู่ เออไม่ผมจะบอกให้ว่า พี่แก๊ปเนี่ยโอ้พี่ปูพี่ปูสี่สองจริงไหมเนี่ย
เท่ากับพี่แก๊ปอะเท่ากับพี่แก๊ป
เจ็บปูใจสลาย
เอ้าแล้วทำไมตอนนั้นแบบพี่ปูดูแลพี่แก๊ปแล้วทำไมรู้สึกว่าแบบพี่ปูเป็นเป็นแม่ดูแล ไม่เอาจริงไหมล่ะอยู่นั้นพี่ปูดูแลอยู่
ปูดูหน้าแก่เหรอ
พี่ไง
พี่ปูไม่พี่เปิ้ลอย่าไปว่าพี่ปูแบบนั้นเลยคือไม่แต่คือต้องบอกว่าพี่แก๊ปเนี่ยอยู่กับผมคือแบบว่าเป็นเหมือนว่าแบบพี่ปูดูแลเราตั้งแต่เด็ก แล้วคือคนดูแลอายุเท่ากันกูเพิ่งเคยเห็น
ไม่ก่อนที่จะดูอายุอ่ะมึงเอาพี่แก๊ปมาทำอะไร พี่แก๊ปเขา keep look เป็นคนแบบเรียบร้อยสะอาดสะอาดตั้งนาน
แต่กู
เอามาเด้งเป้าอยู่เมื่อกี้
รู้แล้วพี่แก๊ปพี่แก๊ปไม่ใช่คนดีขนาดนั้น ต้องบอกพี่แก๊ปนี่คือใครไปตามเขาได้พี่แก๊ปมีแมวผู้ช่องทางบินคือแมวเดบินเดบินเดบินแต่บอก
แค่ชื่อไง
อ่าอ่าแค่ชื่ออะไรพี่
แก๊ปธนเวศเลย
อ่า
แก๊ปธนเวศ
ทุกช่องทางแก๊ปธนเวศ
คือต้องบอกว่าพี่แก๊ปเนี่ยทราบหลายเรื่องเพราะว่าพี่แก๊ปเนี่ยคือถนัดเรื่องอะไรสุดนะพี่
ตะกร้าสองหมดพี่เบล
พี่แก๊ปอย่าขำ
เปิดวาร์ปพี่แก๊ปหน่อยเปิดวาร์ปพี่แก๊ปหน่อย
เรื่อง เรื่องบ้านเรื่องการออกแบบ
เรื่องบ้านเรื่องการออกแบบเอออืมเจอเด็ก
เพื่อนๆตาม TikTok พี่แก๊ปธนเวศได้นะคะ
นี่รู้ป่ะผมก็ผมว่ารู้ตอนโตว่าจริงๆผมไม่ไม่ควรบังคับหรือชวนใครไปเล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับ
เอาคุณชวนแก๊ปไปเหรอ
โอ้โหพี่ไปถึง
ผมเป็นคนหนึ่งที่ไป
สะพานเหล็กกับผมอ่ะ
แล้วก็ไปซื้อมา
ซื้อเฮลิคอปเตอร์
ไปซื้อเฮลิคอปเตอร์บังคับด้วยกันอ่ะ
แล้วก็เล่นกันสนุก
เล่นอะไรล่ะบังคับไม่เป็น
แล้วก็ล่วงล่วงล่วง
เออ
แต่ยังเก็บไว้อยู่ที่บ้านเลยนะ
ยังเก็บไว้อยู่พี่โอ้โหผมต้องบอก
ขายของขายของขายของ
เก็บไว้เราปีหน้าพี่
ภาษาทัวหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาททุกคน
อ่าหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบจากสามพันสุดยอดสุดยอด
แบรนด์ไอว่านะคะ เป็นแบรนด์ที่เสียงดีมากนะคะ
อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บนึงขอพี่แก๊ปพี่แก๊ปพี่แก๊ปเคยเล่นละครเรื่องอะไรบ้างเผื่อมีแบบว่าใครแบบนึกถึง
คุณภาพ
ก็
เพื่อนๆจำพี่แก๊ปได้ไหม
เมื่อก่อนตอนเล่นช่องเจ็ดก็จะเป็นพวกตะวันทอแสง คู่แค้นแสนรักแต่ว่าจริงๆอยากโปรโมทเดี๋ยวจะมีละคร
หนู
จะมีละคร Netflix
ตะวันทอแสง
เรื่องสืบสันดานครับ ก็เร็วๆนี้
ตามได้
ใครตั้งชื่อเรื่องว่าโคตรตรงเลย
สืบสันดาน
ชื่อเรื่องคือบอกทุกอย่าง
กำลังจะเข้าเน็ต
สืบสันดาน
ชื่อเรื่องนี่คือโฟกัสหน้าเป็นนักแสดงมากอ่ะสืบสันดาน
ดีเหรอ
จะได้รู้
ไม่มึงอะต้องเล่นกับกูนะ
เออ
เพื่อนๆไปตามเพื่อนๆไปตามเองนะคะ
ได้ครับ
เรื่องใหม่ของพี่แก๊ปสืบสันดานค่ะ
오 이거 언니 아이와 레트로 클래식 블루투스 스피커 백호파
สีสวยมาก
จริงๆสวยทุกคน여기가
เพื่อนถามว่าใครบังคับ
너무 화이트하고 그래서 근데 이거 진짜 고급스럽고 이거 하나만 있어도 저는 진짜 고급스러워요.
เพราะว่าในสตูพี่เนี่ยก็จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์โทนขาวหมดเลย พอมีตัวนี้ก็จะสวยแบบตัดขึ้นมาได้
진짜สวย 가민 จริงๆสวย 가민 가민
วินเทจ
เอวตะกร้าหาย
I want to go my my Korea.
มาแล้ว
คุณไปซื้อที่โคเรียก็ได้
อุ้ยลดเหลือแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาทอันใหญ่
ผมบอกให้เลย
ถูกมาก
ใครกำลังใครกำลังหาลำโพงที่ว่าไปตั้งที่บ้านแล้วมันจะสวยได้ หรือบ้านใครที่แต่งเป็นโทนเนี้ยพี่แก๊ปครับพี่แก๊ปบ้านบ้าน
อยากได้ยินเสียงอ่ะพี่นะ
บ้านบ้านใครที่เหมาะกับลักษณะลำโพงแบบนี้บ้าง
อันนี้ก็คือลักษณะเนี่ยวัสดุมันเป็นเหมือนลายไม้ๆหน่อยนะครับ
ใช่พี่มันไม่ใช่กระเบื้อง มันไม่ได้ลายหินอ่อน
ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับ
ตอนนี้แต่
ช็อตช็อต feel อ่ะลายพวกแบบคลาสสิกได้ feel จะบอกว่าเป็นวินเทจหน่อยๆก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่แต่งห้องแนวแบบโทนสีเข้มๆหน่อยอาจจะไม่ดีก็ได้แต่ว่าถ้าจะไม่ดีส่วนมากมันอาจจะเป็นแบบว่าไม้เออไม้โทนขาวๆนะอันนี้จะเป็นไม้โทนเข้มออกแบบน้ำตาลแดงๆหน่อยก็ถ้าเกิดว่าเออห้องสีเข้มๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถ match เข้าได้หรือว่าจริงๆโทนสว่างก็ได้ แล้วก็อันนี้มันจะมีความทองๆหน่อยนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเออ feel แบบมีโลหะ <laughs> มีสัมผัสอะไรที่แบบว่าดูหรูหราขึ้นมานิดนึง แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ก็เอาไปเอาไป
อ่ะถือว่าเป็นแต่งบ้านได้
ดูมีความรู้ดูฉลาดอ่ะ
ราคาเป็น
เหรอเหรอเหรอเหมือนเหมือนเหมือนทุกคนว่า
แล้วคน ข้างๆล่ะ
ให้แน็กให้แน็กลองพูดบ้าง
โอ้ยตัวจีนสะดุ้ง
ใช้ได้
เออ
ซื้อเลย แล้วที่เอาดิ
เข้มมา
เฮ้ยไม่ว่าบ้านคุณจะเป็นยังไงอ่ะ คุณซื้อไปวาง
คุณธรรมเลยเหรอ
คุณจะซื้อลำโพงอ่ะ
กันไฟเปล่า
ฮะ
กันไฟเปล่า
กันอะไรล่ะมึงไปต้องบอกก่อนว่า
ไปยี่จัด
ดันทำบ้านหน่อยลากลากไปเลย
คุณเอาไปวางตามไอ้ตะกร้าเสื้อผ้าที่เวลาคุณซักผ้าใส่เสื้อเสร็จแล้วโยนใส่ตะกร้า มันเหมาะมันเข้ากันจริงมั้ยน่ะคุณเห็นเนี่ยคุณถึงนึกถึงตะกร้าที่มัน
ตะกร้าสารตายแล้ว
ไหวไหวไหวพวกไหวไหว
เออ
ไหวไหว
ใครที่ถือไปอ่ะนอนห้องนอนแค่คุณไปวาง มันก็สวย ใช่ป่ะ สวยจะอยู่ที่ไหนก็สวยหมด สุดท้ายการซื้อลำโพงของคุณ อย่าไปคิดเรื่องวางที่ไหนมากมาย คุณฟังเสียงของมัน
เฮ้ยแล้วแล้วที่ที่ชอบคือคนดูซื้อด้วย
จริงๆสวย
แดงเลยยอดเมื่อกี้แนกขายแดงด้วยนะ
จริงๆสวย
เออ
เมื่อกี้พี่พูดไม่ถึง
ซื้อไปต้องเปิดเพลงนี้ฟังด้วยหรือเปล่าคะโอ๊ย
เออเอาละเราสามชายเป็นกอคอยนะเออ
ไปแล้วไปแล้วข้างหลัง
เฮ้ยชอบกูเป็นเฮ้ยแต่เขารู้ว่าเลวกันทั้งหมดทั้งต้องบอกกันว่าลำโพงนี้ใครซื้อไปตั้งที่ไหนก็ได้
ทุกคน I want retro classic
ข้อสำคัญที่สุดนะครับ คุณสามารถไปเสียบเป็น ยู เอส บี
เสียงดังกระหึ่ม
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 เสียบ ยู เอส บี เสียบอะไรก็ได้ ฟังเพลง
เก้าร้อยเก้าสิบสองบาท
ฮะ
ลดหกสิบหกเปอร์เซ็นต์
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์จาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ไม่มีไลฟ์ไหนถูกแล้วนะคะ ต้องซื้อในไลฟ์นะคะเดี๋ยวคูปองหมดนะ เพื่อนเดี๋ยวคูปองหมด
ผมบอกเลยว่ามันมันสวยนะพี่แก๊ปแล้วมันก็คือออกแบบมาให้วางได้ทั้งจริงหลาย ๆ โทน
ขอนะ
ฮะ วางได้วาง
ยังไม่ยังขายได้ขนาดนั้นของเจ๊ปั้นขอแล้ว
พี่พี่เจมส์หยิบแบบอื่นมาสิ
เอาจริงป่ะ
พี่แก๊ปบอกหน่อยว่าวางตรงไหนสวย
คือผมบอกเลยพอผมเลิกงานปุ๊บไม่เคยเหลือของถึงผมเลย
ไม่ลำโพงอ่ะ
มันมีไอว่า
แต่ว่าได้คือนี่แนะนำเลยไปวางตามนู่นตามนี่ได้เลยดีดี
เอาไอ้ว่าอันอื่นเนี่ยเอาอันนี้ตัวเล็กตัวเล็กแล้วค่ะน้องเจอันเล็กกันค่ะ
เพื่อนๆทำอะไรอยู่เดี๋ยวอ่านเขาไม่เพื่อนๆทำอะไรอยู่
ลดเพิ่มกว่าเมื่อกี้อีกเหลือพันเก้าต่ออันนี้ยังสองพันกว่า
อ่า
นะคะทุกคน
ตะกร้าสองหมดจริงเปล่า
ตะกร้าสองเติมหน่อย
อ่านี่ของแบรนด์เดียวกันไอว่าเหมือนกันนะครับ
ขอ test ให้หน่อย test เสียงให้หน่อยค่ะ
พุพามินี
อันนี้น่ารักอ่ะ
กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า แบตเตอรี่ความจุหนึ่งพันแปดร้อยเอ็
เออ
หกร้อยห้าสิบเอ็ดบาททุกคนซื้อเยอะนะคะ
ซื้อเยอะๆนะครับฝากซื้อด้วยนะครับในน้องก็มีมาฝากแล้วนี่น่ารักด้วยใช่ไหมชมพู pink เลยอันนี้น่ารักมาก
เหลือเจ็ด
กำลังเซ็ตอยู่
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อย
เฮ้ยมาแล้ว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 
เจ็ดร้อย
เฮ้ยคุยเฮ้ยเฮ้ย speak only Korea
อ่า
Speak only Korea ขายของ
Korea sale Korea sale Korea sale
이거는 소리가
เอ้ยสุขังมัง
짱이에요.
อันนี้ sound good.
แป๊บ
มาเป็นอังกฤษเฉยโอ้โหเขาบอกให้คุย Korea
เฮ้ย
쿠팡 쿠팡
ไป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 ให้ผมเก่งแค่ไหน
쿠팡 เก่งมาก
เอ้ยผมทำให้คนไทยพูดเกาหลี คนเกาหลีแปลภาษาไทย เฮ้ยผมแม่คนต่อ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 
ความลงตัวคืออะไร
색깔은 이거는 약간 핑크색 아니에요?
เออ
이건 핑크색도 있고 어 이거는 검 검정색도 있고.
อ่ะกามินตอบกามิน
สีสีสวยอันนี้ pink อันนี้ black
เออเฮ้ยเฮ้ยนี่ได้นะเฮ้ย
ได้เอาอีก
ไม่น่าเชื่อ
เราขายคนเกาหลีในไทยด้วยนะ
เอาอีกเอาอีกมีอีกไงไงไอ้บอกบอกบอกติ๊ก TikTok มีคูปองลดด้วยเกาหลีเกาหลี
เอาค้างบอกค้างบอกขึ้นหนึ่งค้างบอกเอามาแล้วมาแล้ว
ให้พี่การพูดมันเกาหลีแล้วให้กามินแปลไง
เออ
เมื่อกี้
มามา
อ่า
ติ๊กต็อกคูปองคูปองมีคูปองซ้ายบน
คูปองภาษาเกาหลีพูดว่าอะไร
บอกไปเลย
คูปองนี่แหละคูปองทั่วโลก
음, 우리 쿠폰도 있어요.
เออ
만약에 여러분 그 쿠폰 쓰면 어, price가 더 깎아 깎아 줄게요.
เอออากามินกามิน
กามิน어 오케이 chance time ซื้อเยอะนะคะ
เฮ้ยเขาเริ่มอยู่เป็นเริ่มอยู่เป็นแล้วอยู่เป็น
หัวทอดคำก็ยาวเกิน อ่ะผมจะบอกให้มีสองสีผมอ่ะผมขอทราบราคาอีกทีหนึ่ง
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท อ่ะขอฟังเสียงมา มาเรามาฟังเสียงกัน
จากสองพันสองร้อยบาท
อ่ะเรามาฟังเสียงเลยดีกว่า
พี่เบสเปิดเสียงหน่อย
อันไหนอันไหน
เหลือเจ็ดร้อยเก้าบาท
อันนี้
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ